โอเคครับจากร้าน Yes Baker ศรีสะเกษครับตอนนี้ได้ GS 1200นะครับจากร้าน Yes Baker เจ้าของนั่งอยู่ครับก็เข้ามาสวิตมา ตรวจเช็ค นะครับ จะเปลี่ยนผ้าเบรก หน้าหลัง แล้วก็ลบ oil service ลบ service show ครับเดี๋ยวจะลบนะครับ GS 1200คันนี้ใหม่ๆนะครับก็เข้ามาเรียบร้อยครับมาที่หน้าจอ แล้วก็จะมาตั้งกัน นะครับ ปี 2022 2022 22แล้วก็ นะครับ ปี เดือน 08 08 08แล้วก็ วันที่อันนี้ก็คือ16 16โอเคนะครับกด F1 เซต โอเคต่อไปไปที่ เซตตัว date service นะครับ ก็จะเซตไปอีก ก็เป็นวันที่15แล้วกันครับ ปี 2022 2022 2022แล้วก็จะไปเดือน 12นะครับ เดือน12แล้วก็วันที่15นะครับแต่วันที่15เราไปวันที่15กัน โอเค เสร็จเรียบร้อยกด F1 ครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปเช็คที่ mileage ครับ อันนี้ mileage เราจะเซตที่ตอนนี้ไมล์อยู่ที่ เราก็จะเซตอยู่ที่ อีก 6,000 อีกสักหมื่นเดียวครับอีกสักหมื่น โอเคครับกด F1 โอเคครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าจอ service หายแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ไม่มี service แล้วครับ ตรงนี้ ของ GS 1200นะครับ ที่ร้าน Yes Biker สามารถตรวจ เช็คลบได้ แล้วก็ service ได้ครับ GS BM ทุกรุ่นครับ สามารถดำเนินการได้ เรียบร้อยนะครับ ก็เซตไปเรียบร้อย โอเคครับ จากร้าน Yes Biker ศรีสะเกษนะครับ เนี่ยครับ GS เรียบร้อยครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ